สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านดูทุยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะโอ้ผมแมนล็อกอินนะครับหรือ เอ็ม อาร์ ที วี นะครับ วันนี้ก็มาถึงเลิกงามยามดีนะครับโอเคโหลดเก็บ โอเคครับแล้วก็มาอยู่ในเกม JurassicPark นะครับ part ที่สามแล้วนะครับเพราะว่า
And we are officially late.
โอเคโอ้โหเร็วอ่ะ โอเคครับเนื่องจากว่าไม่ได้
I was ready when you said. I just couldn't find my C D player.
เออ เล่นมา ไม่ได้ลงคลิปมาสองวันนะครับใจมันรู้สึก
It's fine, sweetheart. They won't leave without us.
หงุดหงิดแน่ ครับเพราะว่ามีงานนะครับ นะก็ตอนก็
You're coming to Dallas?
ต้องขอโทษทุกท่าน
Oh, just to the mainland.
ด้วยนะครับโอเค
Uh, I have to be back after the storm.
เรามาเข้าต่อในเนื้อ เรื่อง แล้วก็การเล่นดีกว่านะครับโอเคมา
I'll drive you to the airport.
Cool.
อ๋อเยี่ยมอะไรเปิดมาอันนี้ครับนี่นี่กดเลย
That's weird. Fence lights are out.
ทำไมไม่มีแสงไฟ ขึ้นนะ
Is that a bad thing?
I'm sure it's fine. Somebody just needs to replace them.
อืม มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเลยนะต้องแบบว่าเกิดอะไรขึ้นจุงเบยแน่นอนนะครับเฮ้ยนี่อะไรเฮ้ยจับได้จับได้แหมวิทยุหมอลำอะไรเงี้ย
The D Js aren't so great out here, are they?
ไม่น่าใช่
Mm-hmm.
อ้าวทำไมทำไมเธอถึงแบบว่าไอ้นี่มากเลยอะอะไรวะ easy easy dog เหรอแปลว่าอะไรโอเคนี่ครับไปกดครับเอาอะไรดีวะเกิดอะไรขึ้น
So, everything okay at home?
หรือเปล่า
I mean, how's school going?
I don't know.
โอ้โห
Boring.
มันถามอะไรของมัน วะ
I got a big Spanish test coming up.
I can't help you there, but your mom knows a little Spanish.
อ่าอะไรนี้โอเคงั้นก็เออ The water
Well, I guess I was slightly off about the clear skies tonight.
เออ
I better have barf bags on that boat.
เอออะไรเดี๋ยวจะหมดคำพูดแล้วนี่
After the park opens, there's gonna be a lot more to see. You can come for another visit then.
อ่า
Okay, that sounds cool.
เออฉันจะฟังที่โรงเรียน
Look, Jess, I've been working so hard.
ดู จะเอ
We just, we haven't had much time to talk.
อ โอ้ย
Uh-oh.
เกมนี้พูด แล้วมันเร็วพูดเร็วอ่ะ
Jess, your mom told me about the,
อ่านไม่ค่อยทันนะครับนะ
the shoplifting.
ทำใจ หน่อยนะครับนะ
I was just fooling around. I didn't take anything good.
อ่าฮะ
What did she say?
Did you say จะจะพูดอะไรดีวะเนี่ยเธออันตราย
Look, she's worried about you, honey.
เธอรู้สึกอันตราย จังเลย
I know she gets dramatic, but it was a shock for her.
ที่เราได้มาน่ะมันอันตรายไงไม่รู้สิ
Got me a little worried, too.
เธอว่าไหม อ่ะ
I know, I know, I'm a screw up.
ฉันรู้ฉันรู้
Sweetheart, no,
เวลา หวานไม่ไม่มันเออมันเออ
no, it's, it's not that at all. I just, I want you to promise me.
มันโอ้แดดเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยไม่ทันไอ้บ้าโอ้ย
Damn it.
โอ้ยตกใจหมดกดไม่ทันเลย
Oh my God, is she dead?
No, no.
ไม่ไม่เธอตายหรือ เปล่า
She's alive. She's breathing.
โอ้เธอแค่หลับอะไอไอไออายุเฮิร์ตใช่
Are you in pain?
เธอมีแผลเธอมีแผลนะ ครับ
This is strange.
เออนะ
It's like some kind of...
เออ
She needs medical attention. We've got to get her to the visitor center.
โอ้ย เจ็บจุงเบยอะไร เงี้ยนะครับเมื่อกี้เธอบอก งี้
Who is she? Do you know her?
ถ้ารู้
I don't recognize her, but it doesn't matter. Were you serious when you said you can drive a stick?
เออ เธออาจ มันอาจจะป่วยได้
Oh yeah, I, I can do it.
เออ
Mom doesn't know, but...
แม่แม่อะไรมัม
Look, that's all right. Just get yourself up front. Try not to scare me.
Okay.
โอเคเออ คือต้องช่วยมันก่อนนะครับ
All right, let's go.
อ๋อแป๊บนึงครับมีโทรศัพท์เข้ามาขออภัยด้วยนะครับนะแป๊บนึงครับนะ
Come on, sweetheart. We gotta get her out of here.
ไอ้ stop ยังไงอะโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวมานะครับ เออโอเคมาแล้วแป๊บนึงขอเราแป๊บนึงนะครับนะว่าโทรศัพท์มันเข้านะโอเค โอ เคครับกลับ
Oh, yeah, I, I can do it.
มาแล้วนะครับนะมัน อาจจะตัดมาที่
Mom doesn't know, but...
เดิมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมไป
That's all right. Just get yourself up front.
กดไอ้นี่ไป ครับกด space bar เหมือนเดิมนะครับ
Try not to scare me.
Okay.
แม่งปุ่มนี้แม่งผมต้องห้ามครับโอเคมีเสียงเอ้ยตัวอะไรวิ่งผ่านเออสงสัยจิ้งจกนะโอเคหมาครับ <laughs> โอเคนะครับเมื่อกี้มีโทรศัพท์นะ
All right, let's go.
ครับนะโอ้ขอโทษทีที่แบบเพิ่งได้ยินนะ
Come on, sweetheart. We gotta get her out of here.
ครับนึกว่าเสียงในเกมนะครับนะโอเคต้องขออภัยด้วยครับนี่มีเสียงแทรกซ้อนอย่างเช่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับก็โทรศัพท์จากทางเอ่อทางทางโทรศัพท์นะครับโอเคอย่าพูดมากเฮ้ยตาอะไรอีกแล้วพวกตาจิ้งจกนะครับโอเค โอเคครับแล้วก็กลับมานะครับใน เกม JurassicPark อีกรอบนึงโอเคอุ้ย
You didn't need did we?
save แล้วนะครับ
No, we didn't do this.
มา ต่อ
This is something else. I'm gonna check her vitals. Just take it easy and follow the signs, all right?
เอ่อโอ้ยเพิ่ง
Okay, no problem.
เอาเฮ้ยให้เด็กขับรถเหรอดูดูดู โอ้ยมัน
What is this?
What?
Looks like she's been bitten.
Bitten?
เธอโดนกัดอ่ะ
You mean, like, by a dinosaur?
กัดเหรอเออ
I don't know.
ทำไมเขารักไดโนเสาร์
Um, bruising is showing evidence of toxins, but
ใช่ไหม เออ โอ้โห
this isn't a velociraptor.
ยาวนะครับวันนี้แปลไม่ออก
None of the other dinosaurs are poisonous.
นะ ฉันไม่รู้ เออ
I think I want to be out here anymore.
ฉันไม่ขอบคุณ
Yeah, we need to get her to the visitor center.
เออโอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นนี่นี่นี่ นี่ดูดูจับชีพจร
She's bradycardic. Heart rate's only thirty-three.
มั่ง
<sighs> She's burning up.
โอ้ แม่ง มันไม่ใช่มันเขาไม่ได้พูดภาษานี่นะครับ เฮ้อปวดตา เฮ้
Wrong with her eyes?
อเจ็บจุง เบย
I don't, I don't know.
อะไร
It's, it's like a reaction to a parasitic infection.
ตรวจอาการนะครับนะ
God, I don't know. Maybe, maybe toxoplasmosis.
อย่าจับผิดที่นะครับนะ
It doesn't explain the other symptoms. Come on. Come on.
ขับออนขับ ออน
Stay with me now.
เออท่าทางจะแย่ แล้ว
Hey, I, I gotta clean this wound up.
โอเคเจอนี่กระเป๋าคุณหมอของโดราเอมอน
Just keep driving smooth.
first aid นะครับโอ้ยทำทุกอย่างเปิด เปิดออกมาหยิบ
Okay, this might sting a bit.
ป้าบ จับจับเลย
Aléjate de mí.
It's okay. It's okay.
มันพูดอะไรมันวะ
Settle down.
No.
Come on, please. I need to clean this up.
ฉันต้องการอะไรของเองวะไม่ให้จับจะจับให้ได้เว้ย
Doesn't she know you're trying to help?
เธอไม่ต้องการความช่วยเหลือ มีวิธีอะไรเหรอวะยานอนหลับอะไรเงี้ยไม่เอาจะทำให้ได้เว้ย
Come on, please. I need to clean this up.
ไม่ให้ slow down เลย
It's okay. It's okay. I think you better slow down a bit, hon.
Sorry.
ขับรถช้าๆหน่อย
Doesn't she know you're trying to help?
อะไรของเองวะเออ
Hey, listen to me. You need to let me help you.
ฉันเป็นหมอแล้ว
Aléjate de mí.
No, no, no.
บ่นอะไรมาไม่รู้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วย
Listen, I'm a doctor.
เออคือเออฉันเป็นหมอด็อกเตอร์
I'm gonna make her better.
Médico?
แม็ก
Yes, Medico. I'm going to disinfect your wound now, okay?
แมกนิโก้เหรอแม็กเอ้ยเดี๋ยวแมกนิโก้นี่อะไรมันแปลว่าอะไรวะเฮ้ยกูจะไปรู้ไหมจับเลยเสร็จโจรเสร็จโจร
You gotta let me help you.
เออ
Well, that should keep the infection at bay.
เรียบร้อยนะ ครับนะ
I don't know what you were doing out there.
ฉันไม่รู้ว่าเออเธอกำลังทำอะไรอยู่มัน พ่อ
It's okay. She's going into shock, but I can handle it.
โอเค
I can stop.
เออแต่ว่าแต่ฉัน
Bad.
โอ้ my god โอ้อย่าเขย่าอย่าเขย่าเฮ้ยเข็มนาน เอ้ย เอา โอเค จับมาก่อน จับเข็มก่อน จับเข็มก่อน แล้วค่อยว่ากัน มาแล้วจับ จับแน่ ก็จ่านะครับ ดูด โอ้โห มันให้ โกกดทุกอริยบทเนี่ย มันรู้ไหมมันเมื่อย
Wow, that needle's huge.
Just keep your eyes on the road.
เออ โอเค ขับไปตรงทางดีๆ ดู ดูแผล จะจิ้มเลยนะ โอ้โห ตรงนี้มันทำไงวะ เล่นยากตรงเนี้ย โอเค เล่นมาแล้ว โอเค ลง
Ugh.
ฉีด อ๋อ เมื่อกี้เราฉีดยานี่ไปนะครับนะ เป็นเอ่อยาอกฟูรูฟิตทุย
Well, that should keep her stable.
โอเคนะครับ โอเค เธอหลับเรียบร้อย
I'm gonna get her bandaged up.
เราต้องเละ
You okay to keep driving?
โอเค
Yeah, I'm good.
อ๋อฮะ
Tell Mom I'm ready for my learner's permit, okay?
ฉัน บอกแม่ด้วยแล้วกัน
I don't think Mom needs to know about it.
ฉันไม่ขอบคุณแม่เธอหรอก <laughs> มันแปลว่าอะไรวะ เฮ้ย หรือว่าเมื่อกี้แปลผิด ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค
How's she doing?
save
Well, she's okay.
อ่า she okay นะครับ
For now.
she okay แปลว่าเธอโอเคนะ
But this toxic alteration just doesn't make sense.
อื
Dad.
ม พอ
Maybe some of the dinosaurs are eating poisonous
เออ เธอโดนใน
Dad.
plants.
กระเป๋าพิษกัดมาอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย ต้นกล้วย แน
Jess, why are we stopping?
่ชัวร์เลยนะครับทีนี้มี เออ <laughs> อันจะบอกว่านางนาคเลยโหเสียหมดตัวแล้วนะครับ ก็แงบ อืม ไม่
She's beautiful.
เธอสวยจังเลย อ่ะ
She, right?
Right.
อืม
Well, we're lucky this young one's by herself.
ใช่ ฮะโชคดีจริงที่เราเราได้เห็นนะ ครับว่าแต่เราจะออกรถ
Wouldn't want to meet the alpha out here.
ยังไงอ่ะชนแม่งเลยอะไรอย่างงี้เปล่า
Lady Margaret, she's uh, pretty protective.
ครับ โอเคเราทำไงต่อครับ
We've discovered that family groups emerge even without the usual genetic relationships.
เป็น ครอบครัวที่ดีอะนะ
Young Triceratops join the family the
Dad,
พ่อ
moment they...
you're ruining it.
ครับ
Right.
อ่า โทษที
<laughs> Sorry. This little one's name is Bakita.
บาคิ ต้า
What is she doing way out here?
ชื่อบา คิต้านะครับในฝาตัวนี้นะครับนะ ก็แปลแบบก้องแก้มก้องแก้มนะครับผมแปลผิดแปลถูกขออภัยด้วยว่าผมเองก็ไม่ได้เก่งอังกฤษเลิศเลอพ่อไม่ได้เป็นฝรั่งเออนะ
Gotta get this critter back in her enclosure.
นะครับนะ ก็ได้แค่นี้นะครับนะ โอเค มีภูมิปัญญาแค่นี้นะครับนี่ขนาดเรียนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อังกฤษนะครับ
Just be a sec.
โอเคแต่ต้องทำนะครับ
Wait here.
Yeah.
yeah
Oh, that is so cool.
มันเยี่ยมจุงเบยอ่ะ อ่า เออ
Easy, girl.
easy girl มา
Musa Calamusa, huh?
ง่ายๆน้อง สาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
You really love this stuff, don't you?
โอ้ย เออ ดันแม่ง
Come on, girl.
<laughs> แม่งดันไดโนเสาร์
Get moving.
ถ้าทำได้แม่งโคตรเทพเลย คุยกับไดโนเสาร์คุยคุยมาควิดแม่ง ที่
How did you get out here, huh?
เออ
Did you push this gate open?
เออ ไม่รู้ว่านุกกินก่อนงามอร่อยดีเออ เลื่อน เฮ้ย มันหนักจุงเบยอ่ะ เออ โอเค
What's wrong with the gate?
อืม
It's locked in the open position.
มันล็อกอยู่อะนะ
Should be a manual release in the shed, but didn't I say to wait in the car?
ลงมา ทำไมลงมาจากรถวะ เฮ้ย
No big deal.
โอ้
See?
We're all right.
สุดยอดจุงเบยจะได้จับไดโนเสาร์แล้วนะครับประมาณนั้นเฮ้ยยิ้มนี่ยิ้มเหรอ
We're fine.
She's pretty cute, huh?
She's, she's warm. I, I didn't think that she'd be so warm.
อืมโอ้ยโอ้ยงุนงิดจุงเบยอยากผิดคนเล่น
She's okay.
เออ
She's all right. She's just getting to know you. Right, Paquita?
อืมไอ้กีตาร์เอ้ตาแดงแล้วไม่เห็นนะจะกินอย่ามายุ่งโอเคไม่จับแล้วจ้า
Okay.
Look, I need to get this girl out of the way. Now that you've met her up close, would you please go back to the car?
กรุณากลับไปที่รถด่วนเลย
Are you kidding me?
New faces make her nervous.
มันจะฆ่าฉันนะเอ้ยไม่คิวอะไร จำไม่ได้ครับ
She'll be a lot easier to manage if you're in the car.
โอเค เนี่ยโอเคโอเคได้เลย
Oh, all right.
Okay, I need to get you out of the way, and I need to unlock the gate from the maintenance shed.
อืม สงสัยต้องเอาไอ้ไอ้นี่กลับเข้าไปข้างในหรือเปล่าไม่แน่ใจคงไม่มีทีเล็กแถวนี้เอ้ยนี่นี่มีนี่อยู่นี่นี่กดเข้าไปที่นี่แล้วกันเนี่ยผลวิจัยเผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้นนะครับเดินเรามาเดินลอยชายโอเคเปิดประตูได้เลย
What's in there?
Apart from the release lever for the gate, just maintenance stuff.
เอ่อนี่เป็น เกตของเอ่อ
Uh, spools of cable for fence repairs, work boots, snow shovels.
พวกสตาฟนะครับนะครับ เอ่อ
Snow shovels? What for?
เอ่อ เมื่อกี้พูดอะไร
Well, it's not for shoveling snow.
โอ้ช่างมันโอ้เป็นคำอุทาน
Oh, ew.
เปิดประตูไม่ได้ไฟรหัสแต่กูจะเปิดแนบนะปักเปิดไม่ได้มันล็อกจากข้างในเออไม่ใช่ล็อกจากข้างนอกมา
There should be a manual for this in the car.
โอ้ฉันว่ามีรหัสอยู่ในคะในรถเออในรถอะไรวะนี่
Jesse, look at the glove box for me. There should be a manual in there with access codes to the shed.
อ่า นายหาโค้ดในรถให้หน่อยสิโอเคจะอยู่ตรงไหนวะโค้ดเนี่ยนี่เอ้านี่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 ตรงนี้ชัวร์ปาบ
Okay, just a sec.
Find those codes?
เร็วๆสิโค้ด อะ
Is it in this little black book thing?
มี black book ด้วย
Yeah, look for the access codes for the Triceratops maintenance shed.
ดู access code สิเว้ยหน้าประมาณนั้นเอ่อโอเคอืมมี
Uh, okay. One five six three three seven.
หนึ่งห้าหกสามสามเจ็ด
Three, three, seven. Okay, thanks, sweetheart.
อะไรวะหนึ่งห้าห้าสามเจ็ดใช่ป่ะอ้าวกดให้เองเฮ้ยเดี๋ยวที่ผมดูไม่มีหกไม่ใช่เหรอมันเหมือนมันกดหกไปด้วยนี่ว่ะเออช่างมันละเปิดประตูออกมาประเด็นเดอร์แมนรออยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย under rock under rock โหยังให้กดอีกโอ้ก๊อกกิ้งก้องกิ้งก้องเรียบร้อยเนี่ย เออ
That ought to do it.
เรียบร้อยเอา
Now to get Paquita away from her snack.
ละต้องให้บาคิต้าถอยไปนั้นซะแล้ว save
Well, at least we're still on the right track.
อืมไปต่อเดียไปนั่น
There's plenty to eat in your paddock, girl.
มันต้องให้กลับไปใน กรงนะครับ
Come on, that's where you belong.
ดันแม่งเลยดันอึบมันขยับเลยเหรอวะถ้าเองดันในกระเป๋าได้ยังโคตรยอดคนเลย
You want a hand with that?
Nope, but I could use a better idea.
I'm working on some.
อืม อันนี้กันเฮ้ยเฮ้ยมีมีกดโอ้ยเปียงอะไรนกหูจุงเบยโอ้เอาบีบตาเอาเอาเอาอุ้ยเสเสเส
All right, you got her away from the branch.
อืม
All right, Jess, she's got the point.
I think she needs a reminder.
เออ
I swear I saw her looking at me funny.
Okay, Jess, this isn't some kind of rave here.
มันก็ว่ามันจะไม่ได้ แล้ว
Rave, Dad? What do you know about raves?
อืม
I know you really don't want to see your old man start dancing.
เอ
Oh, please don't.
อสตันโอเคเอาไปกลับไปกลับไปเดิมโอเคเราไปปิดประตูได้แล้วมันถอยแล้วนะครับมา เอาละ
Come on, girl. Come on. We gotta get going.
นี่นี่หยิบต้นกล้วยเจอ อืมหนักจุงเบยอ่ะเอา มานี่เลย อยากอยากไปกินในนั้นไป ประมาณนี้นะครับนะอารมณ์แบบว่าเซ็งสุดขีดอะไรอย่างเงี้ย ได้เดินกลับได้ดีนะครับ
There you go. Back where you belong.
อ่า ขอบคุณมากที่ช่วย
Now I can close that gate.
โอเคปิดประตูได้แล้วปิด เฮ้ยทำไมมันมีอย่างเงี้ยเซฟอย่างงี้แสดงมันต้องมีอะไรแน่นอนครับ โอ้ยประตูหนักจุงเบยรู้ไหมว่ากดนี้กดถ้าใครได้ยินฟังดีๆแต่ได้ยินเสียงปุ่มกดผมนะครับนะ อ๋อนี่มือไม่ได้อยู่ที่เมาส์แล้วเนี่ย โอ้ย กว่าจะปิดได้มันช่างยากเย็น
Uh-uh, no, you're not.
นายไม่ไม่กลับไปนะแจ๊ด
Get back in there.
I'm on it.
โอ้ยกลับก็ได้วะบีบอยู่ได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ no มันมาแล้ว
Jess, shut off the horn!
หยิบปิดแต่ได้แล้ว หยุดบีบแวนแวน โอ้โอ้โอ้ยตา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 ยเร็วแล้วไม่ทันแล้วหัว โอ้ หลุดไปแล้ว แวน บีบหยุดบีบเอากดอะไรเนี่ย
Shut up, shut up, shut up!
ชิปเป่งแล้ว เฟฟลองโอ้ยได้เร็วเร็ว เอาไเอาอะไรดีเอาอะไรดีโอ้ หมอ วัวหรือไดโนเสาร์วะกดอะไรต่อกดอะไรต่อกดอะไรต่อ เอาอะไรเนี่ยเอาเนี่ยด้านนี้ก่อน เฮ้ยมาแล้วกดเร็วแล้ว เมื่อกี้เลือกถูกป่าวะ โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กดเอ้า ชิบหาย เอาโหชิบเป่งแล้วแอะไม่ เอาอันวนอันวน โอ้ยชิบเป่งตายตายตายไม่มันก็กุยละอย่าเพิ่งมา โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยไม่มีเสียงน่ารำคาญแล้วอะนะ โอ้ยแม่งหูขนตูดลุกหมด เธอโอเคไหมคุณโอเคไหมเออไม่ใช่เธอดิ โอ้ โอ้แป๊บนึงขอเอาเธอรถก่อนเออ เสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไรตึงๆใครมาเดินพาเลท อ๋อเจอแล้วคนเดินพาเลทตัวใหญ่จุงเบย เฮ้ยเฮ้ยฉันคือใครอะเหรอฉันคือทีเล็กมองอะไรไม่เคยเห็นคนหลองอ่ะเออ โอ้พ่อ โดนแน่โอ้ยกูนอนต่อได้ไหมเนี่ยกลับรถเร็วออกมาจากรถเออไม่ใช่เอ้ยหรือว่ากลับเข้ามาในรถเออใช่กลับเข้ามาในรถนะครับเฮ้ย สู้กันแล้วมาเจอตัวตัวกันหน่อยเอาเฮ้ยลงลงโอ้โหไม่บอก โอเคครับขึ้นลงลงขึ้นลงลงเร็ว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 โดนเหยียบไปแตก ชิเปงเร็วมันมาแววเอาลงลงเร็ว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  ออกออกออกโอ้ แหวะ แงมแงมเขาอร่อยจังเลยเฮ้ยอย่ามาฟันแข็งแรงแถวนี้ เอาแล้วจะเอายังไงต่อขึ้นแหมเกือบไม่ทันไปดื้อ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 ลงลงโอ้ยสไลด์หลบยังกับนักฟุตบอลเอาไม่ใช่เหรอ เอาไงต่อจะยังไงอ่ะเอออยู่ตรงกลางแววเอาไงดีอะ แว้นเนยพ่อไม่ได้สอนเหรอห้ามเป็นเด็กแว้นน่ะ เฮ้ยลงก้มหลบดิจิตอล ขึ้นมาถึงรถแล้วอ่ะ โอ้ยชิบเป๋งเอ้ยพ่อ เอาโหมันต้องดึงทุกกริยาจริงนะเนี่ย เอาขึ้นมา โอ้ยชิบเป๋งเดี๋ยวโดนแดบโดนแดบนี่คือโดนแดบนะครับโดนเกลือกเข้าไปนะครับเซฟแล้ว โอเคเร็ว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  ชิบเป๋งอ๋อโอ้ยกดผิดโอ้เวรกรรมโดนแดกแหม เออ หน้าอร่อยจุงเบย มีให้แก้ปะเนี่ยลบดิจิตอล วาบ เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยเสียนนะเว้ยเออจะ ไม่ได้แดกไม่ได้แดก ป้าป้าบ โอ้ยโหย ตูดเกือบขาดเอาละอย่ามาสนใจขนาดนั้นมีค่าอยู่เด็กแว้นโอ้ยที่แปลงแล้วกดทำไมเนี่ยตายตายโอ้ยเสียวตูด โอ้ โอ้ โหได้เหรียญเงินเลยมันแต่ได้เหรียญทองอ่ะ ไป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  โอ้ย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 นี่กระโดด อะไรต่อเข้าไปข้างใน ฉันมาถึงแล้วแดด หนูจะรอดเหรอลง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 โอ้นี่เร็วไม่เป็นไรวิ่ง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 อ้าวโอ้ยขาหักเลยตอนนี้ โอ้ยขึ้นขึ้นโอ้โหนั่งหลังไม้โว้ยไม่มีเวลาไม่มีหูขาวเกือบเหยียบ โอ้ยหูปิดทั้งประตู แดด โอ้ โอ้เหนื่อยจุงเบย โอ้กอดเขากอดหน่อยโอ้น่ากลัวจุงเบยครับพ่อ <laughs> ประมาณนี้แหละครับอยู่โอเค
You okay?
เย้ฉันโอเคนะ
Yeah, I'm okay. How about you?
โอเค
Yeah.
กูด
Yeah.
เยี่ยมเลยอ่ะโอเคไม่ เป็นไรนะ
What about her?
เธอเจ็บ
Well,
เออ
two arms, two legs.
เออฉันมีสองมือ <laughs> ยังมีสองมือสองขาเหมือนเดิมนะครับดูมันพูดดิ
<sighs>
โอ้ โอเคนะครับก็ปลอดภัยนะครับมั้ง โอเค save แล้วนะครับก็ วันนี้สำหรับผมก็ขอเออลาท่านผู้ชม ไปก่อนทุกท่าน
That should get her through the night.
ด้วยแล้วกันนะครับนะโอ เคนะครับก็
What's left of it.
เหนื่อยอะ <laughs> ตกใจเหนื่อยก็ คือแบบทำใจนะครับคือถ้าดูผมเล่นเนี่ยอีกนานนะกว่าจะจบนะคือว่าตอนนี้เวลาไม่ว่างนะครับก็คือแบบว่า ถ้าจะเล่นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันจบๆเร็วๆนะครับก็ขออภัยไม่ลงคลิปมาสองวันนะครับก็ ขอโทษด้วยกันนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบายครับบาย